กินแล้วมาเล่าวันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 เราจะพาไปกินข้าวมันไก่สิงคโปร์ร้านชื่อดังร้านหนึ่งชื่อร้านบุญตงกี่นะครับผมเราก็เดินเข้ามาที่ food court เลยนะฮะเอาเจอแล้วนะฮะร้านบุญตงกี่ตรงนี้นี่เองนะฮะคือปกติแล้วเราจะไปกินที่ร้านบุญตงกี่ที่มันมีสาขาอยู่ตามห้างได้ แต่ว่าราคามันตกมาก็คนหนึ่ง200-300 บาทเลย แต่ว่าถ้าร้านนี้เนี่ยเราสามารถจะกินเป็นจานเดี่ยวได้นะฮะราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 75 บาทนะฮะแต่เดี๋ยววันนี้ผมสั่งเป็นข้าวมันไก่แล้วก็มีไก่ย่างมาด้วยนะฮะบรรยากาศของ food court เซ็นทรัลเวิลด์ก็จะประมาณนี้คนเริ่มกลับมาเยอะนะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยเอ้าต่อคิวแค่พักเดียวนะครับผมก็ได้คิวของเราแล้วนะฮะตอนนี้เชฟกำลังจะหั่นไก่ต้มก่อนนะฮะดูว่าไก่ต้มของเขาเนี่ยโอ้โหคุณภาพเป็นยังไงดู หั่นนี่เรียกว่าหั่นหนามากนะแทบจะเอาไก่มานี่โอ้โหจะครึ่งตัวเลยว่ะเนี่ยสั่งมานี่มันเยอะมากเลยนะฮะโอ้โหไก่ต้มมับลงไปนะฮะต่อไปเป็นไก่ย่างนะครับเขาเรียกไก่ทอดนะบางทีแต่จริงๆมันคือไก่ย่างเขาเลาะกระดูกให้นะโอ้โหเชฟแบบเลาะกระดูกให้อย่างดีนะแล้วมาเยอะมากเลยนะโอ้โหกินหมดไหมเนี่ยแค่ไก่ต้มเฮ้ยเชฟทำอะไรอ่ะโอ้เชฟไปเอาไก่มาเพิ่มให้ด้วยเอาไก่มาตัดต่อนะฮะ โอ้โหมีการเปาะลงไปอีกยิ่งหนาใหญ่หั่นก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่มากเลยนะฮะ นี่115 บาทนะเนี่ยดูเชฟเอาโมะเข้าไป โอ้ยราดน้ำด้วยนะน่าจะเป็นสูตรต้อนรับเขาโอ้โหเป็นน้ำแบบมี2อันด้วยนะฮะเอาช้อนไปเชฟเอาช้อนไปเอาซุปไปด้วยนะ ส่วนเรื่องการจ่ายเงินก็ง่ายนะฮะจ่ายผ่านแอปได้เลยนะครับผมก็อันนี้ข้าวมันไก่เราได้มาแล้วฮะ น่ากินนะดูใกล้ๆตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันตรงน้ำจิ้มนะเขาก็จะมีน้ำจิ้ม4อย่างเลยนะผมไม่รู้ทำไงก็ตักมันทั้ง4อย่างเลยเดี๋ยวแวะซื้อน้ำนิดนึงเดี๋ยวหาที่นั่งหน่อยหาที่นั่งยากอยู่เหมือนกันนะ มีตรงนี้ว่างพอดีนะไปบอกเจ๊เดี๋ยวผมขอนั่งด้วยผมจะนั่งกินเงียบๆนะบรรยากาศดีอยู่เหมือนกันนะมาดูน้ำจิ้มนะจะมี4อย่างนะฮะแล้วเราก็ได้ไก่มา2อย่างนะฮะตัวข้าวมาแตงกวาก็3ชิ้นนะฮะแล้วก็มีน้ำซุปใสๆมาไม่มีฟักไม่มีอะไรนะฮะน้ำจิ้มเรามาชิมก่อนอันนี้เป็นน้ำจิ้มเหลืองๆนะผมว่ามันน่าจะเป็นกระเทียมนะมันจะไม่เผ็ดเลยนะครับผมน้ำจิ้มอันที่2มาป่ะอันนี้เป็นน้ำจิ้มพริกนะเดี๋ยว เผ็ดๆนะเดี๋ยวไปโปะไก่ไว้นิดนึงหน่อยไปโปะไก่ไว้ไก่ก็ดีมากอันนี้น้ำจิ้มดำนะฮะอันนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นซีอิ๊วดำๆมากกว่านะมันไม่เหมือนซีอิ๊วหวานนะแต่หรือมันเป็นซีอิ๊วหวานก็ไม่รู้นะต่อไปเป็นน้ำจิ้มไก่ฮะมันจะเหมือนน้ำจิ้มไก่ทอดนะแต่มันจะเป็นรสเฉพาะของเขาเอามาโปะที่ไก่ย่างนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูข้าวกันหน่อยข้าวก็คุณภาพแบบกลางๆนะก็ใช้ได้กินไปก็ ลองแต่ข้าวดูอร่อยใช้ได้อยู่นะฮะเดี๋ยวมาลองไก่มั่งนะไก่เข้าไปกินเข้าไปหน่อยอร่อยดีนะเนี่ยไก่มันจะค่อนข้างหนานะกินเข้าไปพอดีคำเลยมันจะท่วมปากมากเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้ใส่เป็นน้ำจิ้มแบบไม่เผ็ดดูนะเอาแบบไม่เผ็ดนะน้ำจิ้มซีอิ๊วหวานนะฮะเนี่ยลองดูดิเนี่ยไก่มันจะหนากว่าร้านทั่วๆไปนะ ตักปนกับข้าวไว้นิดนึงนะ จะเค็มๆหน่อยแต่มันไม่เค็มเหมือนรสชาติข้าวมันไก่ไทยเท่าไหร่นะกินเข้าไปฮะ ใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้แย่นะต่อไปมาลองไก่ย่างมั่งไก่ย่างเขาเนี่ยคือเขาจะเป็นเนื้อไก่ย่างนะฮะแล้วก็มันเป็นประมาณเนี้ยมันเป็นเนื้อตัดต่อนะก็มีหนังมีอะไรอ่ะกินเข้าไปก็ใช้ได้อยู่นะฮะเดี๋ยวมาลองอีกอย่างนึงน้ำซุปนะดูว่าน้ำซุปที่นี่จะเป็นไงนะ มากินเข้าไป มันจืดๆอ่ะเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง มันดูมันจืดๆไงไม่รู้นะ มันไม่มีพริกไทยนะมันรสชาติจืดจริงๆโอ้โหก็ธรรมดานะเดี๋ยวไปลองแตงกวานะอร่อยที่สุดเนี่ยแตงกวาแล้วแหละใช้ได้อยู่นะเริ่มมองไปนู่นมองนี่นะฮะเริ่มกินแบบเริ่มอิ่มนะฮะมองไม่ไหวหันกลับมาโหยังเหลือครึ่งจานแหมอยากให้ดูความหนาของไก่นิดนึงนี่ไงเป็นไงไก่หนาไหมฮะเขาจะหั่นหนากว่าที่อื่นนะมาเราก็กินกันต่อไปกินไปกินจนจะหมดละอิ่มแบบอิ่มมากเลยฮะมันเยอะมากเลยนะโอเคเดี๋ยวฝากพี่เขาเก็บนะ โอเคที่บอกว่าหาที่นั่งยากนะฮะพอมองไปว่าเอาตรงนู้นเขาเขียนว่าอะไรอ่ะเขาเขียนว่าเฮ้ยมีที่นั่งอยู่ชั้น2เหรออ๋อเป็นชั้นลอยถ้าใครไม่มีที่นั่งนะฮะก็ขึ้นไปกินชั้นบนได้ทางขึ้นอยู่ตรงไหนก็ไปลองเดินหาเองนะฮะผมเอาละครับวันนี้ก็พามากินข้าวมันไก่บุญตงกี่นะฮะที่เรียกว่าน่าจะเป็นสาขาที่ถูกที่สุดในประเทศไทยเพราะว่ามันสั่งเป็นจานเดี่ยวได้นะฮะไม่ต้องไปกินตามห้างที่ราคาจะสูงกว่านี้นะฮะก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น7นะครับผมถ้าเรื่องรสชาติผมว่ามันก็จะแตกต่างกับข้าวมันไก่ไทยที่เราเคยกินนะแต่นี่เป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์นะก็ถ้าใครอยากจะลองรสชาติใหม่ๆอะไรเงี้ยฮะก็มาลองที่ร้านบุญตงกี่นี้ได้นะครับหรือใครอยากจะมาตามรอยนะฮะก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาลองกินกันได้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปกินอะไรกันต่อก็ติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบอีกทีนะฮะไปก่อนนะฮะสวัสดีจ้า